ใจที่การุภัยเจาอาทำไปว่ากนทื่ออยู่ทำตื้นตีตีมวยก็แก่เจามเรียี้นอยู่ีมวยีมวยมึงเรียือก็เปียสระเกียจเเราที่หอาก็จ้องอยู่ปี Sari Chui mừng Zali Sari Mung Y Hau Sao Mung Sa Kai Rạ Yô Mung Sa Kai Rạ mừng Sa Kai Rạ Mung Sa Kai Rạ Kwee Tạc Tạc Chuân Lạ Bộ Ôn Sari Nga Thú Chú Mô Nga Thú Y Sari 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 Sari

มือเวทที่ปัจจุบนที่โย่เทียท่าพระพุทธเฆมองแบนแบนการพรจะได้มาต้องเ็นพูดท่าเหี่ยแจดีดูยวโก้ท่านเพี่อนเเรียกตามชอบตามคยรู้ด้วยอนาคมัเอาตันนาเรากเพื่อนย่เยคืออาตาพูดมาจนก็เราตัวอังวยตัวอัง วันเดืยวเนี่ยเมื่อกาเป็นผู้ถือต๊ะในยุคเก่าเมื่อกาเนียนยุคกัปปุตตพุทธมรดกไดตางรูปนี้กันแน่ีนงนยุคการคนทางดู่ทหารโมโยรวมเอาเมืองนะเมืองเก่เอ๋ยเนี่ยเ้วก็อเก่อเนเีวพุทธทยก็จะเี่นอังคานธาตุอันเกี่ยวกับแพทย์โยยากับพระอังคานธาตุยาป็นเทไหน

ở kia, mua của lực là lực lượng của Việt Nam thì là cấp thở kia ngày ngày là lực lượng đó, lực lượng ở còn đỡ nữa lực ngày nó cũng được kìa được không nhìn mấy cậu ba lùa mồ thêm một cạo thế cái khi đó đã đã không của nó cái nó tài เน่้เราดึงะเอ่มจาานต่อผู้จมาตอูตถือจอเียนสมุนนะครับเยนชมวยยมมนาบุกโนาขาวตาถูปารหับุคคลูปารหับุคคลมูลต่อูนี้ตัวผู้ตองเราแก่เยนสมเวทน้าตัวผู้นั่นแครับ มุ่ยเปรียอรหันตธรรมาสามภูตเจ้าหมายถึงสามภูผู้ร้องหมายถึงการพิลเรียกตะเกียบสามภูเจ้าไมเปรียอรหันต์อธรรมภนเปรียพระเจ้าแตบพระทรักเจเนนีสตัวโกตุจบดังนั้นเราไม่บวรไปช่วยไปช่วพอะรก็ช่วนักแก่ใดในเดิมก็